สวัสดีครับผม พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มสิ่งแวดล้อมจากโรงเรียนลาซาลกรุงเทพนะครับผม ผมชื่อยุทธพงษ์แก้วประเคนนะครับผม
ดิฉันชื่อธนวรรณพิบูลทิพย์ค่ะ ก็ กลุ่มสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะมาทำเกี่ยวกับ ธนาคารขยะค่ะ เราก็จะรับบริจาค กระดาษที่ใช้แล้ว เพื่อที่จะนำมาใช้ ต่อไป เช่นการที่รับกระดาษมาใช่ไหมคะ ก็เราก็จะเอากระดาษที่ใช้แล้วเนี่ยไปใช้ไว้ในไปเอาไปใช้ไว้ในห้องน้ำหญิง ให้ผู้หญิงห่อผ้าอนามัยอะค่ะค่ะ
ครับผมอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเกี่ยวกับฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานและส่งงานเยอะมาก แต่ว่ามันมีเวลาการใช้งานเนี่ยที่สั้นนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เรามีโครงการที่ชื่อว่าธนาคารขยะก็จะเอาฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยที่เหลือ หรือแบบว่าไม่มีใครใช้แต่สภาพยังดีอยู่ ก็นำมากลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ให้ คนอื่นเนี่ยเช่า เช่นสมมติว่า ค่าเช่าเนี่ยห้าบาท เราจะมีมัดจำอีกห้าบาทเป็นสิบบาท แต่ถ้าเอามาคืน เราจะคืนให้อีกห้าบาทครับผม ขอบคุณมากครับผม